Step knee L Mambo สองรอบสุดท้าย V สองค่ะ ซิกแซกขึ้น Single double ลง Step knee L ซาชาวาง Over สอง Cross สอง ชาชาสี่หนึ่งสองสามแล้ว V เบิ้ล knee ซิกแซกลง ซาซาวาง Over สอง Cross สอง ชาชาสี่หนึ่งสองสามแล้ว V เบิ้ล knee ซิกแซกลง Mambo ซาซาค่ะ